วันนี้ นะฮะ วันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2554 นะฮะ มาดูบรรยากาศรอบๆบริเวณสถานีควบคุมไฟป่าอำนาจเจริญนะฮะก็มาสะดุดตาที่ บ้านต้นไม้นะฮะของหัวหน้า Wisut Srijunya นะครับได้ทำไว้เมื่อปี 52อ้าวเผอิญนะครับมีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวบ้านต้นไม้พอดีนะฮะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เขานิดหนึ่งนะฮะว่าเขามายังไงเดินทางมาจากไหน เชิญนะครับเอามาเที่ยวแล้วครับ มาจากไหนครับเนี่ย ครับมาจากไหนครับเนี่ยนักท่องเที่ยว
อ๋อมาจากกรุงเทพค่ะ
แล้วฮะแล้วนึกยังไงฮะ รู้ได้ยังไงเขามาเที่ยว ว่าที่นี่มีบ้านต้นไม้อยู่
เปิดเฟซบุ๊กดูค่ะเห็นก็เลยสนใจ
อ๋อ แล้วครับ
ว่า ปลามีเยอะขนาดไหนแล้วก็ตัวใหญ่มากไหม
แล้วได้ลองพักดูบ้างยังครับข้างบนนะฮะได้ลองพักบ้างยังครับ
อ๋อเคยลองแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ สภาพ
บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดี
เอาแล้ววันนี้มาอะไรฮะเนี่ยมาถือมาทำอะไรครับเนี่ย
จะลองให้อาหารปลาดูอะค่ะ
ปลาอ๋อ ปลาอะไรครับเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าเป็นปลาดุกรัสเซียนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ อืม โอ้แล้วใกล้ๆอย่างนี้มันไม่กลัวมันเหรอครับ
ไม่อะค่ะรู้สึกมันจะเชื่องแล้วนะคะ เพราะว่าเลี้ยงมา นานแล้วค่ะเชื่อง เชื่องแล้ว
เอาไหนว่ามาเที่ยวไหมเหรอ
ก็เคยมาเที่ยวหลายครั้งเลยค่ะติดใจค่ะก็เลยมาบ่อยๆค่ะ
อ่า อืม
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ชื่อน้ำเชี่ยวค่ะตัวเนี้ย
อืม
ชื่อน้ำเชี่ยว มาน้ำเชี่ยวมากิน น้ำเชี่ยว
ชื่อเลยปลาดุกตัวไหนตัวไหน โอ้
น้ำเชี่ยวกินดีๆแบ่งเพื่อนด้วย
โอ้โหไม่กลัวเลยนะฮะดูเชื่องนะฮะ
ค่ะไม่กลัวค่ะเชื่องค่ะ
หมายถึงก็
เราเลี้ยงเขา ก็ใส่ใจเขาด้วยค่ะ ให้อาหารเขา
อ๋อ
ช่วงที่ไม่อยู่ก็รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่
นี่เลี้ยงไว้ทานหรือว่าเลี้ยงไว้ทำไมฮะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะแล้วรู้สึกว่าหัวหน้าที่นี่เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือเวลาที่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่มาตรวจเยี่ยมสถานี
ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวทานหรือไงฮะหรือให้
ไม่ค่ะเอาไว้ให้ดูเล่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะให้ดูเล่น
มันเดือนเดือนนี้มันกินเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะค่ะโปรดสังเกตตัวนะคะเนี่ย ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
อืม
เพราะตัวหนึ่ง น่าจะประมาณ 2-3 โลได้นะคะ ตัวใหญ่ค่ะ
ถึงอ่ะ ถึงอ่ะ
ถึงค่ะถึงค่ะ
โม้ไหมฮะผมว่าโลสักโลได้นะฮะ2
ไม่ค่ะ
โล
ไม่เลยค่ะเลยค่ะ
อ่า
ตัวใหญ่ค่ะ รู้สึกจะอิ่มแล้วนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราให้เขาบ่อยค่ะ
อื เรียกว่าเลี้ยงดูกันอย่างดีว่างั้น
ใช่ค่ะเลี้ยงดูอย่างดี
แล้ว มาเที่ยวบ้านต้นไม้ต่อแล้วจะไปเที่ยว
มิดเลยค่ะมีทั้งปลาคราฟ
มีอะไร อ๋อ
ปลาทับทิมปลาดุก
อ๋อ
ปลาใน
อ๋อ
อันนี้ก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามคือจริงๆแล้วเลี้ยงมานานแล้วจริงๆแล้วที่เท่าที่ทราบมาหัวหน้าที่นี่
เลี้ยงมานานเนี่ยครับเลี้ยงมานานนะครับ
เขามีนโยบายที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ เกิดประโยชน์ขึ้นมาค่ะก็เลยทำบ่อปลา
แล้วเดิมมันเป็นอะไรครับ
เดิมมันเป็นพื้นดินธรรมดาธรรมดาค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยโล่งๆค่ะ
อันนี้จะพาเที่ยวอะไรครับเนี่ยไปชมเหรอ
เอาก็จะพาขึ้นไปดูบ้านต้นไม้อะค่ะ
อ๋อครับ ชั้นนี้ไว้ทำอะไรครับเนี่ยชั้นนี้
ชั้นนี้ก็เอาไว้ ให้หัวหน้าสถานีนั่งทำงานค่ะเพราะบรรยากาศ
เออ
ส่วนชั้นบน และนี่คือรูปนะคะ
รูปอะไรมั้ง
รูปของการสร้างบ้านต้นไม้เริ่มแรกแล้วก็รูปของ แขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมชมสถานี และอันนี้เผอิญที่นี่รายการของตกสะเก็ดเคยมาถ่ายทำที่นี่ค่ะออกอากาศไปแล้วนะคะ
ตกสะเก็ดไม่เคยได้ยินเลย9 มิลลิเมตร
9 มิลลิเมตรใช่ค่ะ9
ครับ
มิลลิเมตรค่ะช่วงตกสะเก็ด
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้อะไรฮะ
แล้วนี่ก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีทั้งท่านผอ.สำนัก
อ่า
ท่านผู้ตรวจจากกรมนะคะมาให้
อ่า
เกียรติเยี่ยมชม
อ่าครับครับ นี่ชั้นสองนะฮะโอเคนี่ชั้นสามมีอะไรครับชั้นสาม
ชั้น 3ก็จะเป็น เราเรียกว่าเรือนอเนกประสงค์ค่ะเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจดูทิวทัศน์รอบๆสถานีไฟป่า
นั่งตรงไหนแล้วครับ
เนี่ยค่ะนั่งบริเวณนี้ค่ะ
อ๋อบริเวณนี้
ค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเอาไว้หัวหน้าเขาจะไว้ entertain เพื่อนๆของเขาค่ะ
ไอ้หลุมๆนี่อะไรฮะหลุม
หลุมๆนี่นะคะ
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้สำหรับวางแก้วเครื่องดื่มค่ะ
อ๋อครับผม
แก้วเครื่องดื่มนะคะ
อืม
แก้วเครื่องดื่มแล้วข้างบนนี่ก็คือห้องนอนค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ล็อกเนาะ
วันนี้สงสัยเจ้าหน้าที่จะล็อกค่ะไม่ได้ขึ้นมา
ไฟอำนาจหนึ่งนี่อะไรครับเนี่ย
ไฟอำนาจหนึ่งที่มาของคำว่าไฟอำนาจหนึ่งก็คือเป็นชื่อของสถานีไฟป่าอำนาจเจริญ แล้วก็หัวหน้าก็เลยตั้งชื่อห้องพักว่าไฟอำนาจหนึ่ง
ใช่เลยผมได้ข่าวมาว่าไฟอำนาจหนึ่งมันเป็น call sign ของหัวหน้าเขาไม่ใช่เหรอฮะ
เหรอคะอาจจะเข้าใจผิดบ้างเล็กน้อยค่ะ ขอโทษค่ะ
รหัสวิทยุของหัวหน้าครับ
อ๋อ
โอ้ยไก
นึกว่ารหัส
ไกมั่ว
นึกว่ารหัสกิ๊ก
ไกมั่วแล้ว ไกมั่วแล้ว นะครับอยู่ตรงไหนครับ มีชื่อพักมีชื่อไหมฮะอืม บ้านอะไรนะชื่ออะไร
บ้านคนสู้ไฟ
ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม อ๋อครับครับเดินนำเลยครับเดี๋ยวผมจะตาม อ๋อ
เนี่ยค่ะเราแบ่งเป็น2ห้องนะคะ เราแบ่งเป็น2ห้อง เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ นอนช่วงที่มา อยู่หน้าไฟ
อืม
ประกอบไปด้วยห้องอเนกประสงค์ เอาไว้สำหรับเก็บข้าวของ
อืม
แล้วอันนี้เป็นพื้นเรือนนอน
ไปฮะนี่เรือนนอนเหรอฮะอ๋อเจ้าหน้าที่
ค่ะเป็นเรือนนอน
ดับไฟนอนนี่เหรอฮะ
ค่ะนอนที่นี่ค่ะ
อ๋อนอนได้สักกี่คนครับ
ตรงนี้ประมาณ5คนนะคะ
อ๋อ
ฝั่งละ5คน
นอนกันหรือขี่ครับ5 คนเนี่ยนี่อะไรครับในห้องนี้
อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็คือห้องเก็บของแล้วแต่ค่ะ
อ๋อเสื้อผ้าต่าง
แล้วแต่ว่าลูกน้องจะสะดวกทำอะไรกันก็โอเคตรงนี้
ๆอ๋อครับ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ
อ๋อ
เรามีห้องน้ำให้เจ้าที่ในตัว
อ๋อมีห้องน้ำด้วยเหรอครับ อ๋อห้องน้ำอ๋อครับ บริเวณห้องน้ำนะฮะโอเคครับ นี่สร้างมาประมาณสักเมื่อไหร่ครับนานยังฮะ นานยังครับ
1 ปีได้ค่ะ
อ๋อปีหนึ่งกว่า
นี่ก็คือรูปภาพนะคะรูปนี้แสดงให้เห็นว่าบ้านหลังนี้ก่อนจะเป็นบ้านหลังนี้ เดิม
อ๋อ
หลังเก่าเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยหลังเก่าแล้วนี่หลังใหม่นี่คือขั้นตอนของเขา
อ๋อนี่หลังเก่าเหรอฮะ
ค่ะนี่หลังเก่าและนี่หลังใหม่นะคะ
เสร็จแล้วจะเป็นรูปนี้นะปัจจุบัน
ค่ะ แล้ว
ขั้นตอน
ขั้นตอนในการทำบ้านหลังนี้ค่ะ
มีไงมีขั้นตอนยังไงฮะเรา
นี่ขั้นตอนก็คือการรื้อหลังเก่าออกแล้วก็
ย่อๆอืมอืม
สร้างแต่ส่วนมากวัสดุที่นำมาสร้างนี่เราจะได้มาจากการที่ไม้ที่ไม่มีประโยชน์แล้วที่ชาวบ้านเขาไม่ใช้แล้ว
อืมเปลี่ยนไม้ไปไม้อ๋อ
นะคะท่านหัวหน้า เขาเลยเห็นว่าไม้พวกนี้มันมีประโยชน์เราก็นำมาทำกันได้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ แล้วใช้ช่างที่ไหนทำ
ช่างก็คือลูกน้องของสถานีที่นี่เองค่ะ
แล้วใช้เวลาตอนไหนล่ะครับ
ใช้เวลาช่วงที่เราไม่ได้ออกไปดับไฟนะคะ
ว่างเว้นการดับไฟ
ใช่ค่ะว่าเป็นการดับไฟแล้วก็
ขอบคุณมากครับได้ตั้งแต่พาเที่ยวบ้านหัวหน้าบ้านต้นไม้ละมีบาร์บ้านคุณทุไฟนี่เป็นบ้านของพนักงานดับไฟนะฮะที่นอนแล้วตอนนี้มีอะไรจะนำเสนอ
บ้านคนสู้ไฟค่ะ ค่ะ อยากจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือล่าสุดก็คือ ท่านหัวหน้าสถานีได้สร้างโรงครัวโรงใหม่ค่ะ
อ๋อแทนหลังเดิมเหรอครับ
โรงครัว ค่ะหลังเดิมเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ทางทิศด้านโน้น
ครับผม
นะคะทีนี้เราเห็นว่าทัศนียภาพมันไม่เหมาะสมและอีกอย่างหนึ่ง
เชิญ พานำเนี่ย
ตรงนี้มันใกล้เรือนนอนด้วยค่ะสะดวก
เรียกว่าทานเสร็จแล้วก็นอนเลยใช่ไหม อืม อ๋อ
ค่ะ
อันนี้อะไรฮะโต๊ะอะไรอ๋อ
อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าว
ทำไมต้องเอียงอย่างนี้นะฮะ
อ๋อเราช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไม่ได้ดับไฟลูกน้องไม่อยู่แล้วก็จะ
อ๋อกันพวกหมาแมวขึ้นมาอ๋อโอเค
เก็บ ใช่ค่ะการสัตว์ขึ้นมาค่ะ
เข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นฝีมือของเจ้าที่ที่นี่เหมือนกันนะคะ
อืม
ช่วงว่างเว้นจากดับไฟป่าเราก็จะทำ นะคะ
อืมครับผม
สังเกตได้นะคะ สังเกตได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เรานำมาสร้างเรือนครัวเนี่ย เราจะนำมาจากธรรมชาติ
อืมนี่อะไรครับเนี่ยที่จับ
บริเวณรอบแถวนี้ ที่นี่เขาเรียกว่าเถาวัลย์ค่ะ
อ๋อแถววัน
เถาวัลย์
เชิญ
เอามาทำเป็นที่จับ แล้วแต่ว่าคนสูงคนกลางคนเตี้ยจะจับอย่างไหน อย่างตัวน้องเองสูงก็ระดับนี้
อืม อืม
คนเตี้ยหน่อยก็ระดับนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
อืมอะไรครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อืม อ๋อนี่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมครับ
มีบริเวณโดย ยังค่ะยังไม่ได้ใช้ก็คิดว่างบประมาณปีหน้าลูกน้องเข้ามาจะได้ใช้ค่ะ
อ๋ออันนี้เก็บของก่อนเนาะ
เก็บของค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เก้าอี้
อุปกรณ์กล่องข้าวเหนียว
นี่อะไรฮะ
อ๋อถ่านนี่ก็เกิดจากการที่เศษไม้ต่างๆ ที่เรานำมาสร้างอะไรแล้วแต่แล้วพอเอิญเหลือ เราจะให้ลูกน้องเข้าเตา
โอ
แล้วก็เผามาใช้ประโยชน์
้ไม่ทิ้งเปล่า
ค่ะเพราะว่าที่นี่เราจะมีการจัดสังสรรค์เล็กๆน้อยๆเช่นทำเนื้อย่างกระทะกินกันอะไรกัน เราก็จะใช้ถ่านตัวนี้ค่ะ
อืมอืมครับ เอ๊ะด้านหลังเนี่ยอะไรครับ
อ๋อด้านหลังนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ
อ๋อที่ล้างมือ
อ่างล้างมือที่ล้างมือ
โอ้แปลกนะไม่เคยเห็น
เอาไว้ให้ลูกน้อง
ใส่แปลกนะ
ก่อนทำอาหารหลังทานข้าวก็มาล้างมือกันค่ะ แล้วน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ น้ำตรงนี้เนี่ย
เอาไปทำอะไรฮะ
เราสามารถผัน